สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Durango นะครับ ในคลิป Solo Trick Episode 3 นะครับ คลิปนี้ชื่อคลิปฝึกสกิลป้องกันด้วยมือเปล่านะฮะ ในคลิปนี้นะฮะเราจะนำเสนอการไป ฝึกเลเวลสกิลป้องกันนะครับ ด้วยการใช้มือเปล่านั่นเอง เดี๋ยวจะแสดงวิธีทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันว่าสกิลป้องกันคือสกิลอันไหนนะฮะ ก็คืออันนี้เลย นะ ระหว่างที่ผมรอวิจัยเนี่ย มันต้องใช้ เพชรวาร์ปนะครับในการเขาเรียกว่าสร้างทางลัด แต่ว่าถ้าเรารอเราก็ต้องฝึก สกิลอื่นไปด้วยพลางๆก็จะดีนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยสกิลป้องกันผมรู้สึกว่าจะอ่อนไปหน่อยนะครับ ในระดับเลเวล57นะครับของผม 57 แต่สกิลป้องกันผมอยู่แค่ 42 นะครับ สกิลป้องกันดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่สกิลแรกเลยนะครับ สกิลที่1นะครับ เป็นสกิลการ gen เลือด gen เลือดสีแดง HP นะครับ ยิ่งอัพไกลยิ่ง gen ได้ไวขึ้นนะครับ gen ได้เยอะขึ้นนะฮะ และสกิลที่2นะครับคือสกิล gen ความแข็งแรงนะครับ ยิ่งอัพไกลก็ยิ่ง gen มากขึ้นนะครับ เลือดกับความแข็งแรง อันนี้คือเลือดนะฮะ สีแดงความแข็งแรงคืออันนี้นะฮะ ที่เป็นค่าข้าวค่าน้ำของเรานะฮะเวลาเราทำงานเวลาเราสู้มอนนะครับ เวลาเราใช้สกิล ต่อไปนะครับ อันที่2ก็คือฝึกฝนร่างกาย อันนี้จะไปเพิ่ม status โดยตรงนะครับ อันที่1ก็เพิ่มพลังป้องกันเลยนะครับ สูงๆก็ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ อันที่2ก็ มีโอกาสหลบหลีกมากขึ้นนะครับ อันที่3เพิ่มเลือดนะฮะ สูงสุดก็สูงสุดเลยจะอยู่ที่50นะครับ อันที่3จะเป็นท่านะครับท่าที่แบบ กำลังการสั่งใช้นะครับ อันที่1เนี่ยเราจะใช้ด้วยการใช้อาวุธ ถ้าเราใส่อาวุธอ่ะมันจะมีท่านี้เพิ่มขึ้นมานะครับให้เราปัดป้องนะครับ แล้วก็อันที่2ก็ปัดป้องแล้วก็โต้กลับนะครับหลบหลีกแล้วก็โต้กลับ เราต้องอันนี้ไม่ต้องใส่อาวุธนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องใส่อาวุธ ต่อมา อัน สุดท้ายก็คือสกิลป้องกัน อันนี้จะเป็นการม้วนตัวที่เราจะใช้กันในคลิปนี้นะครับ ก็จะกลิ้งหลบ ยิ่งอัพเยอะนะฮะ อันนี้จะเป็นลด cooldown สกิล อันนี้จะเป็น ใช้ energy น้อยลง ใช้ไอ้รูปคนวิ่งนะครับ ลดลง 6% นะครับ ยิ่งอัพเยอะนะ แต่รู้สึกว่าสูงสุดละ ตอนนี้อยู่ที่ 30 เองเลเวลนะครับ ต่อไปจะเป็นการปัดป้องนะครับ ถ้าใส่อาวุธก็จะมี สกิลอีกอันหนึ่งที่เป็นปัดป้องขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เพราะวันนี้เราใช้มือเปล่ากันเนาะ ก็อัพมา อันนี้จะเป็นการโจมตีโต้กลับนะครับ แล้วก็จะหลบก่อน แล้วก็จะโจมตีนะ อัพไปก็ลด cooldown อันนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับ ก็ ในนี้จะเป็นสกิลทั้งแบบใส่อาวุธและไม่ใส่อาวุธนะครับ เขาจะบอกไว้ นะครับ เนี่ย ด้วยอาวุธของคุณนะครับ แต่อันเนี้ย เขาไม่บอกไว้นะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันไม่ใส่อาวุธก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าสกิลที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้อันนี้กลิ้งหลบ ม้วนตัวอย่างเดียวเลยนะครับ ไปเราไปกัน ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่ map ที่เราสามารถยืนสู้มอนได้ และไม่ตายนะ ของผมอ่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผม มาที่เกาะเลเวล 25 นี่เลยนะครับ ถึงเกาะแล้วนะครับ ในเกาะนี้จะมีตัวม้าลายนะ ม้าลายที่เป็น ไทรเซราทอปส์ปะ ม้าลาย ตัวนั้นน่ะ ผมจะสามารถยืนชนได้โดยที่ผมไม่ตาย นะครับ แล้วก็มันไม่ตายด้วย ยกเว้นจะมีคนเข้ามาแจมนะครับ เราเข้าไปดู จุดที่ผมจะไปก็จะเป็นจุดนี้ ทุ่งดอก ผลไม้นี่นะฮะ แล้วเราก็จะเจอตัวแรก เราต้องล่อออกมานะครับหนึ่งตัวก่อน อยู่ไหนวะ เจอแล้วครับ นี่นะฮะซีบาเซราทอปส์ เดี๋ยวก่อนสิ เรามาเช็คของกันก่อนนะฮะ ในมือเราต้องไม่ถืออาวุธนะครับทำให้พลังโจมตีอ่อนที่สุดเลย เอาอาวุธออกให้หมดอะใส่แต่ชุดป้องกันแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ โจมตีมาเลยตัวใกล้ๆนี่แหละ สังเกตนะครับ สังเกตตรงด้านซ้ายนี่นะ คือถ้าตีเนี่ยมันจะตีแบบอัตโนมัติใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่กดใช้สกิลต่างๆนานาตีโต้กลับอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าเราใช้การกลิ้งหลบอะมันจะ cooldown สกิลเร็วกว่า รอจังหวะแล้วให้มันตีนะครับ แล้วเราก็กลิ้งหลบ มันตีมั่วครับ รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันมึนๆ มันไปตีตัวอะไรเนี่ย อ่ะ เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา มาแล้ว อ้าวตายแล้วครับ เอาใหม่ เราเอาตัวนี้ ถ้ามันตายก็หาตัวใหม่เลยครับ ถอยมาให้ไกลๆฝูงก่อนก็ได้ครับ อึ๊บ แวบ กลิ้งหลบ นี่นะครับ สกิลมันจะเด้งขึ้นตรงนี้นะครับ ต้องกลิ้งหลายๆครั้งหน่อย มันเหมือนกับการที่เราฝึกไอการใช้ การสร้างของแหละครับ มันจะไม่ขึ้นทุกครั้งนะ เนี่ยนะครับ กะจังหวะดีๆ นี่ขึ้นอีกแล้วนะครับ เนี่ยนะก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้ใช้วิธีนี้นะฮะไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถฝึกสกิลได้ ถ้าเกิดว่ามอนตายแล้วก็หาตัวใหม่นะ นี่บางทีมันก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าดูเลือดที่เราขึ้น ดูเลือดที่เราลดนะฮะ แล้วก็เลือดที่มอนลดนะ มันจะเจนมาแทบจะ ไม่ต้องกินข้าวกินยากันเลยนะ อีกนิดเดียวนะฮะ เต็มแล้วนะครับ level up เป็น 43 แล้วนะ เราไปดูผลกันนะ เรามาวิ่งไปไกลๆหลบเป็นไปก่อน ขอวิ่งหลบออกไปก่อนนะ เอ้ย พอแล้ว เจ้ามีบุญคุณกับข้ามากมายนะ โอเคแล้วครับ เรามาดูเลเวลของสกิลกัน เลเวลสกิลป้องกันผมเพิ่มเป็น 43 แล้วนะครับ ใช้วิธีนี้ได้นะครับในการเขาเรียกว่าฝึก นะ เอามอนเป็นกระสอบทรายให้เรานะครับ แต่ว่าเราต้องไม่ใส่อาวุธนะครับ ทำให้มอนน่ะมันจะได้ไม่ตาย แล้วเราจะต้องทนมอนตีให้ได้ด้วยนะครับ ลองไปหามอนที่เหมาะกับเลเวลของคุณดูนะครับ วิธีการนี้นะฮะก็ยังฝึกใช้ได้อยู่นะครับ ผมทำคลิปวันนี้ก็คือวันที่ 18 เดือน 5 นะครับ ปี 2019 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม